น้องซีเป็นไงบ้างครับ
ครับก็เอ่อดีใจครับผมที่ได้มาร่วมงานแล้วนะครับ ครับผมก็ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแล้วครับผมก็
ค่ะ
ครั้งนี้เหมือนจะเป็นครั้งแรกของเอ่อคีนกับผมครับผมก็รู้สึกว่าเอ่อแฟชั่นที่เอ่อทางแบรนด์แต่ละแบรนด์ออกแบบมาก็คือพอเดินออกมาปุ๊บอันนี้เป็นแบบย่อยๆก็รู้สึกว่าว้าวมาก
แล้วเป็นไงบ้างมาครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากครับ ก็เลยแบบว่าถามพี่จริงๆตลอดว่าพี่จริงๆอ่ะเป็นจริงๆเป็น
เจ้าแม่แฟชั่น
นางใช่เจ้าแม่แฟชั่นใช่ก็ถามว่าพี่เขาเดินเจ๋งมากเลยเขาเดินแบบตัวแบบนิ่งไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ อันนี้ชมใช่ไหม
ชมจริงๆจริง
โอเคโอเค
แล้วเราในฐานะที่มาบ่อยเรามีบอกน้องๆยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆนะคะ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราก็เดินแบบมาตั้งแต่เราสิบห้าค่ะใช่
ได้ไหมคะ
ค่ะมินก็มาครั้งแรกนะคะ ก็ถามพี่จริง ๆ เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อแฟชั่นตอนนี้ก็แบบเปลี่ยนเป็นแบบแฟชั่นรุ่นใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าสนใจค่ะ
แล้วอูบูมนะคะ
แล้วอู๋แล้วครับ
เหมือนพี่บูมเลยครับ อ๋อ ยังไม่ตอบ
ยังไม่ได้พูด
ยัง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 
<laughs> ดีใจครับ เพราะว่าปีที่แล้วได้มาร่วมงานของ L มาดูแฟชั่นแล้วรอบนึงครับผม
ใช่
แล้วก็ปีนี้ได้มา งานแถลงข่าวเนาะ แล้วก็แบบได้ดูแบบแฟชั่นใหม่ๆของแบบในปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีใจที่เราได้มาร่วมงานนี้มากๆ แล้วก็ได้แบบเห็นแฟชั่นใหม่ๆ รู้สึกว่าแบบมันน่าตื่นเต้นดี
ซึ่งวันนี้ก็แต่ละแบรนด์ก็มี sample ให้ดูด้วยว่าเออวันวันวันที่แฟชั่นโชว์จริงๆจะมียังไงบ้าง
วัน งานเนี่ย ใช
ซึ่งห่วังว่าจะมีโอกาสได้เข้ามาร่วมชมงานเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับผม
เออนอกจากร่วมชมแล้วจะมีลุ้นเดินแบบ
อ๋อตอนนี้ต้องถามพี่จริงๆไงครับผม
ใช่ครับพี่จริง
ใช่แล้วฮะ
แล้วนอกจากพี่จริงไงนอกจาก
อ๋อ น้อง เหมือนน้องคีนจะอยากเดินนะครับ ก็ถ้าแบรนด์แบรนด์ไหนอยากติดต่อน้องคีนนะตอนนี้ติดต่อได้เลยนะครับผมก็น้องคีนอะ อะไรนะฮะ เอามอบงานให้น้อง
ๆแต่จริงๆพี่มิ้นก็บอกว่าพี่มิ้นชอบนะ
อ่า
ตอนนั้นคุยกับพี่จริงๆผมได้ยินพี่มิ้นบอกว่าเอ้ยน่าสนใจใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ก็ที่จริง ๆเขาก็ก็เดินแบบเก่งด้วยแหละ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
งั้นก็เราก็ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ถนัดดูอย่างเดียวอู๋ถนัดดูอย่างเดียวครับผม
ขอนะครับผมพวกเราทั้งหกคนยังว่างนะ
ซีอยากลองไหมซีอยากลองไหม
ก็รับทุกโอกาสที่มีแล้วก็ตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดค่ะ
อ่า จริง
จริงจริงครับจริงครับจริง
พูดเหมือนได้รับโอกาสแล้ว
คำตอบกินใจ
มาผลงานแต่ละคนช่วงนี้ยังไงอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ
เอามาที่หมวดก็ได้ค่ะ
ครับผมก็ทั้งสองเราทั้งสองคนนะครับก็เพิ่งถ่ายซีรีส์ปิดกล้องไปนะครับเรื่อง
ครับผม ใช่แล้วครับ
Only Friends Demons นะครับผมก็
ใช่แล้วครับ
กำลังจะให้ทุกคนรับชมคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ
อืม ไม่นานไม่นานครับผม
ไม่นานไม่นานฝากรอติดตาม
แต่ว่าก็มี อืม ได้ครับผม
แล้วก็มีเพิ่งจบไปนะครับจารึกและทิชานะครับ Memoir of Rati นะครับผม
ใช่ครับผม
ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ทาง Netflix นะครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงพวกเราสองคนได้นะครับ อยากให้นะครับ
ใช่แล้วครับ
เพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้ว
ใช่แล้ว
ไปฟังได้นะจ๊ะ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ เอ่อใช่ค่ะ ส่วนมินนะคะ ก็มีซีรีส์ที่กำลังจะ on ค่ะ คือ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดค่ะ ซึ่งก็จะ on เร็วๆนี้แล้ววันที่ สิบเก้า นี้ทางช่องวันค่ะ แล้วก็มีถ่ายซีรีส์เพิ่งจบไป เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ <laughs> แล้วก็มีซีรีส์ที่เพิ่ง on ไปแล้วแล้วก็จบแล้วนะคะ คือเรื่อง Enigma ชื่ออะไรนะชื่อ
ค่ะ
บุหงาหมื่นภมรนะคะ สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Netflix ค่ะ เล่นกับพี่จริง ๆ ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
เอ่อครับก็วันนี้เอ่อวันจันทร์ครับผมมีตอนจบ Hidden Love ครับผมก็ฝากด้วยนะ
ลืมชื่อแล้ว
อืม
ครับ ก็ อี พี สี่แล้วเป็นตอนจบของเอ่อพล็อตของพวกเราครับ
ใช่
ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เวลาสองทุ่มครึ่งครับผม
เนาะก็ไปติดตาม อี พี สุดท้ายพร้อมๆกันเนาะ
ใช่ครับวันนี้ครับ
ใช่ครับ
ค่ะโอเคยังไงก็ติดตามผลงานกันได้เนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ